ครับ สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้วันที่ 15 มิถุนายน 2568 นะครับ ยุงเยอะนะครับ โอ้โห บนดอยนะครับ บนดอยยุงเยอะ วันนี้จะมาปลูกอะโวคาโดกันนะครับ โอ้โห ได้เห็ดโคนนะครับ พันธุ์วันนี้ที่จะนำปลูกนะครับ พันธุ์นี่นะครับ 034 เวียดนามนะ พันธุ์ยาวๆนะครับ น้ำเต้านะ ยาวๆนะ พันธุ์ 034 แล้วก็ พันธุ์นี้ก็ผมต่อเองนะครับ พันธุ์นี้ก็เขาเรียกว่าพบพระ 08 นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ พันธุ์นี้พันธุ์ทันบิ๊กนะครับ พันธุ์เวียดนามที่ใหญ่นะครับ ที่สุดเลยนะครับ ในโลก แล้วก็ต่อไป พันธุ์นี้บุตเจ็ดนะครับ บุตเจ็ด นี้ต่อเองนะ บุตเจ็ด ปลูกหอมปากหอมคอนะครับ วันนี้ไม่ไปสวนกาแฟนะฮะ อันนี้ก็ นี่บัคคาเนียนะครับ ต้นบัคคาเนีย เรื่องอะโวคาโดนะครับ ไว้ใจได้นะครับ แต่ว่ายังไม่พูดเลยมากเพราะมันยังไม่ออกนะครับ ก็ตัวนี้ก็บุตเจ็ดเหมือนกัน ต่อเองกับมือนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกกัน ต้นนี้ต้นแฮทนะครับ ต้นแฮทกลายพันธุ์ ก็ปกติจากแฮทเนี่ยมันจะลูกเล็กเท่านี้ แต่ต้นนี้ปลูกแฮทแล้วก็มันออกลูกติดลูกแล้ว ลูกเท่านี้ เวลาสุกมาจะเป็นสีม่วง ผมก็เลยตัดจากต้นแม่อีกต้นออกมานะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะ พันธุ์นี้ พันธุ์ปีเตอร์สันนะครับนะ พันธุ์ปีเตอร์สันนะครับ พิงเคอร์ตันอะไรผมจะไม่ปลูกละ แมลงกินนะ แมลงเจาะ พันธุ์แฮทกับพันธุ์พิงเคอร์ตัน แมลงเจาะเยอะเกิน ไปดูงามาละ ไปดูไม่ไหวนะ ส่วนพันธุ์นี้พันธุ์บลูนี่นะครับ พันธุ์บลูนี่ เขยบลูนี่ ที่อำเภอปากช่องโคราชนะครับ ผมซื้อกิ่งพันธุ์มานะ กิ่งละ 120 แพงโคตรๆเลยนะฮะ ก็เลยมาต่อนะครับ โอเคครับ ช่างกล้องดูนะครับ โอ้โห ดูสิ วันนี้ก็ปลูกเยอะอยู่นะครับ ก็อันนี้อยู่ ปลูกเยอะอยู่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ